สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ดีๆนะคะ ในที่นี้ก็คือเว็บไซต์ colorpalettes.net นะคะ เว็บไซต์นี้ก็จะมีเป็นชุดโทนสีตัวอย่างนะคะ เพื่อที่จะช่วยเราในเรื่องของดีไซน์ออกแบบนะคะ บางครั้งเราอาจจะมีโจทย์มาว่าจะต้องออกแบบเป็นโทนสีโทนเย็นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาเลือกโทนสีเองอาจจะแบบไม่ถูกใจเลือกออกมาแล้วไม่สวยเนาะ ก็ใช้เจ้าเว็บไซต์นี้ค่ะ เขาจะรวบรวมชุดสีตัวอย่างเอาไว้ให้เรา ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราอยากที่จะดูโทนสีที่เป็นโทนอบอุ่นนะคะ ตรงนี้เราก็คลิกไปเลยที่ตัว warm palette ตรงนี้นะคะ ถ้าอยากได้เป็นโทนสีโทนเย็นก็เลือกเป็น cool palette ตรงนี้นะคะโทนสีพาสเทลนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีที่มันค่อนข้างที่จะตัดกันนะคะยกตัวอย่างเราพาเข้าไปดูตัวนี้แล้วกันนะคะ ตัวโทนสีอบอุ่นก็คลิกเข้าไป ก็จะมีเป็นชุดสีตัวอย่าง ซึ่งสีก็จะแบบไปดึงสีมาจากรูปภาพนะคะ แบบนี้คลิกไปดูหน้าที่2อันนี้โฆษณาเจอแล้วก็กด close ปิดไปนะสมมุติว่าเราชอบสีประมาณแบบนี้นะคะ แล้วคลิกเข้าไปที่ตัวรูปภาพนะคะ แล้วข้างล่างตรงนี้ค่ะ มันก็จะโชว์เป็นรหัสสี เราก็สามารถที่จะเอารหัสสีอันนี้ค่ะ เอาไปใช้ในงานออกแบบได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ หรืออยากจะแบบ capture หน้านี้เก็บไว้ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ สามารถที่เลือกสีสัก2สีแล้วให้มันคลิกไปที่ตรงนี้นะคะ Two Color แล้วก็ลองเลือกสีสมมุติเราอยากได้เป็นสีแดงกับสีขาวแล้วกัน แล้วก็ pick up เนี่ยค่ะ เขาก็จะไปดึงชุดสีที่มันมีทั้งโทนแดงแล้วก็โทนขาวขึ้นมา ถ้าเราอยากจะได้แบบเป็นโทนชมพูอย่างเดียวเลย สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดึงโทนสีที่มันใกล้เคียงกับที่มันมีสีชมพูขึ้นมาให้เราเห็นด้วยประมาณแบบนี้ คอนทราสต์นะคะ สีตัดกัน ประมาณแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ